ครับผมคุณเฟื่องครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราเข้าสู่นะครับสำหรับการประกวดในรอบ preliminary กันดี
คนนี้เขาเรียกว่าอะไรนะคะมามี่อ่ะ มามี่
รับรองว่าสนุกแน่นอน
โอเคและคำถามสุดท้ายอันนี้อยากรู้จริงๆว่าสรุปเป็นฟี่ฟ้องหรือเป็นเฟื่อนคะ
เป็นฟี่ฟองค่ะ
เพื่อนเล่นไม่เล่น
หรือฉัตรคอสเมติกให้กับผู้เข้าประกวดของเราทั้ง 18 ท่านครับ
และคำถามสุดท้ายอันนี้อยากรู้จริงๆว่าสรุปเป็นฟี่ฟ้องหรือเป็นเฟื่อนคะ
เป็นฟี่ฟองค่ะ ตอบไม่ได้โดนทุบ
เพื่อนเล่นไม่เล่น
ตอนนี้เดี๋ยวเราเข้าสู่นะครับสำหรับการประกวดในรอบ preliminary กันดีกว่า ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ คุณฝันแล้วก็คุณเอ๋ยด้วยเรียกได้ว่าสองคนนี้โอ้โหน่าจะมาเป็น
และพี่ซีเกม
ใช่แล้วครับ อ่ะว่าไงเฟื่อน ครับผมคุณเฟื่องครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราเข้าสู่นะครับสำหรับการประกวดในรอบ preliminary กันดีกว่า ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ คุณฝันแล้วก็คุณเอ๋ยด้วยเรียกได้ว่า 2 คนนี้โอ้โหน่าจะมาเป็นนะครับหมายเลข MGLL 19 และ MGL 20 ได้เลยนะครับ ซึ่งในช่วงเวลานี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมารับชมเข้าสู่การประกวด Miss ตอนนี้เดี๋ยวเราเข้าสู่นะครับสำหรับการประกวดในรอบ preliminary กันดีกว่า ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ คุณฝันแล้วก็สู่นะครับสำหรับการประกวดในรอบ preliminary กันดีกว่า ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ คุณฝันแล้วก็คุณเอ๋ยด้วยเรียกได้ว่าสองคนนี้
ไว้แต่แล้ว เรามาคุยกับ daddy ก่อนดีกว่า
แป๊บนึงนะคะ ได้น้องบอกว่าแสงฝั่งโน้นได้ไหมคะฝั่งนี้ไม่สวย
โอ้ เรา
ให้พี่ทำไงอ่ะ พี่ช่วยยังไงดีฮะ
แสงไหนก็สวยค่ะ
อย่างนี้เหรอ
แสงไหนก็สวย จริงไหม
คนสวยอยู่ตรงไหนก็สวยเชื่อพี่
โอเค เราอยากคุยกับ daddy ก่อน
โอ้
daddy
สู่นะครับสำหรับการประกวดในรอบ preliminary กันดีกว่า ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ คุณฝันแล้วก็คุณเอ๋ยด้วยเรียกได้ว่าสองคนนี้ preliminary กันดีกว่า ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ คุณฝันแล้วก็คุณเอ๋ยด้วยเรียกได้ว่าสองคนนี้โอ้โหน่าจะมาเป็นนะครับหมายเลข MGLL 19 และ MGL 20 ได้เลยนะครับ ซึ่งในช่วงเวลานี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมารับชมเข้าสู่การประกวด Miss Grand ลำพูนลำปาง 2020
โอเค และคำถามสุดท้าย อันนี้อยากรู้จริงๆ ว่าสรุปเป็นฟี่ฟองหรือเป็นเฟื่อนคะ
เป็นฟี่ฟอง
ทำไม
ตอบไม่ได้โดนทุบ
เพื่อนเล่นไม่เล่น
เรารู้สึกว่าเราไม่ควรอยู่ตรงนี้แล้วอะ เรารู้สึกถึงกระแสบางอย่างที่มันแรงมากจริงๆ โอเคค่ะก็
เดี๋ยวก่อนไปพูดอีกนิดได้ไหมอยากให้พี่ฟ้ากับน้องชาลอตให้กำลังใจ
ครับผมคุณเพื่อนครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราเข้าสู่นะครับสำหรับการประกวดในรอบ preliminary กันดีกว่า
Like yours, strawberries and something more. Ooh yeah, I want it all.
MGLL 07แนนอย่าเพิ่งตอบ
Lipstick on.
ยังไม่บอกเดี๋ยวเราไปเจอกันในเบรกต่อไปค่ะ
อย่า ไม่ให้พูดแล้ว
เอาไม่พูดแล้วเหรอ เอาพูดต่อเหรอเมื่อกี้เขากระซิบมาข้างหลังว่าแบบ ใช่ไหม
อย่าเพิ่งตอบ
อ่ะยังไม่บอกเดี๋ยวเราไปเจอกันในเบรกต่อไปค่ะ
อย่า ไม่ให้พูดแล้ว
เอาไม่พูดแล้วเหรอ เอาพูดต่อเหรอเมื่อกี้เขา